ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้าร้านชอเทียนชัยนะครับ จังหวัดอยุธยา วันนี้พามาดู Rebel สามร้อยซีซีนะครับผม สภาพสวยมากนะครับ คันนี้วิ่งน้อย หกพัน โลนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูรอบๆกันก่อนนะครับผม อ่า ฉายภาพกันหน่อยครับตัวนี้นะครับผมนะ จานดิสหน้าล้อแม็กตัวรถเดิมๆนะครับผม ยางล้อยางเต็มๆนะครับผมตัวโช้คกระบอกโช้คอะไรพวกนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ ตัวนี้นะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผมสูบเดียวสองอ่าสามร้อยซีซีหนึ่งสูบนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังสวิงอาร์มกลมนะครับ แล้วก็ตัวโช้คตัวยางตัวล้อเดิมๆครบเซ็ตนะครับผมคันนี้เรียกว่า สวยใหม่แล้วก็ใช้น้อยแล้วก็เดิมสุดๆนะครับผมตัวรถท่อเดิมนะครับมี สีล่างท่อเนี่ยอาจจะเกิดจากความร้อนจากการใช้งานที่ใช้ไปแล้ว หกพัน โลนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้า สวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับผมดูโช้คดูโอ้โหยังเลี่ยมอยู่เลยนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดู หน้าไมล์กันลูกค้า ให้ดูก่อนดูหน้าไมล์ดูกุญแจกันก่อน กุญแจสองดอกนะครับ ยางหุ้มอยู่นะครับครบเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเพจตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม เปิดสวิตช์หน่อยนะครับอ่ะมาดูหน้าไมล์กัน กาวแบบเรียบง่ายมากนะ กลมๆนะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับผม หกพันสองร้อยกิโลนะครับ คันนี้ ใช่ไหม หกพันสองร้อย ใช่ โอเคนะครับผมวิ่งน้อยมากลูกค้าคือซื้อมาต้องบอกว่าซื้อในปีจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็วิ่งไป หกพัน โลนะ แล้วผมเช็คดูรอบคัน หกพัน กิโลเนี่ย สภาพเดิมๆครบๆจากลูกค้า ออกป้ายแดงมาขายให้เลยนะครับผมคันนี้ก็เรียกว่า ลูกค้าที่ซื้อไปใหม่เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับผมอย่างคันนี้รถใหม่ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมคันนี้นะครับลูกค้าขาย หกพัน โลนะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผมขายอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็คันนี้นะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ในเรื่องของการผ่อนการดาวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็โทรคุยกับทางที่ร้านได้เลยนะครับตามเบอร์ใน ที่ลงไว้ให้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับผมมีอยู่นะอันนี้ก็ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ นี่นะครับเครื่องเดิมเงียบนะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่ ไม่แทบเขาเรียกอะไรเหมือนออกใหม่เลยนะครับผมเสียงนี่ยังแน่นอยู่เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ไงฝากไว้ด้วยนะครับผม Rebel สามร้อยซีซีรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับมา test มาลองขับมาดูได้ที่ร้านชอเทียนชัยนะครับอยู่จังหวัดอยุธยานะครับผมหรือว่าบางท่านไม่สะดวกนะครับผมจะมาดูรถจะให้ส่งตัวรถ ส่งรูปภาพส่งคลิปส่งอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ยินดีเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมลูกค้าโปรส่งฟรีเรายังมีอยู่นะครับในภาคกลางทั้งหมดส่งให้ฟรีนะลูกค้าแล้วก็ภาคอื่นๆที่ ไม่ใช่ภาคกลางที่ไกลออกไปอันนี้ก็จะมีการส่งในราคาพิเศษให้ด้วยนะครับราคาพิเศษแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราคุยกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมลดให้คือเยอะอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการค่าจัดส่งนะครับผมนะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับผม Rebel สามร้อยซีซีนะครับแล้วยังไงไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ